ของตำบลดอนแก้วนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ตำบลดอนแก้วจะสังเกตการ
ยอดดอยม่อนเลี่ยมคือจุดเฝ้าระวังไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุย จากจุดนี้เจ้าหน้าที่จะสามารถสังเกตการไฟป่าได้อย่างชัดเจน
ด่านแม่สารัฐแม่สา1 ครับชุดลาดตระเวนที่ 3
โดยเฉพาะผืนป่าบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าที่เคยเกิดไฟป่าลุกลาม
ลาดตระเวนบริเวณ ด่านแม่สา
และส่งผลโดยตรงกับค่าฝุ่น PM 2.5 ในตัวเมืองเชียงใหม่
ด่านแม่สา
นี่เป็นปฏิบัติการเสือเฝ้าป่าของเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุย 3 น้ำตกแม่สาที่ผลัดเปลี่ยนกันปักหลักเฝ้าระวังไฟป่าตลอด 24 ชั่วโมง บริเวณลานป่าสน บนดอยม่อนเลี่ยม บ้านแม่แมะ ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ภารกิจนอกจากการค้นหาไฟป่าแล้ว ยังต้องออกลาดตระเวนสำรวจพื้นที่เสี่ยง ครอบคลุมพื้นที่กว่า 20,000 ไร่ จุดใดที่พบเชื้อเพลิงสะสมมาก ก็จะเร่งทำแนวป้องกันไฟป่าเพื่อจำกัดความเสี่ยง และเมื่อพบบุคคลภายนอก เจ้าหน้าที่จะทำความเข้าใจ ขอความร่วมมืองดเข้าพื้นที่ป่า และชักชวนเป็นอาสาสมัครป้องกันไฟป่า
มันจะมี เจ้าหน้าที่ อยู่ดูแลพื้นที่ป่านะครับเนาะ ตอนนี้เราก็ยังไม่อยากจะให้ รถ ATV หรือว่าจักรยานยนต์วิบากเข้าในพื้นที่เนาะซึ่งจะมีประกาศของอุทยานอยู่ห้ามเข้าพื้นที่ป่า แต่ในส่วนทางสัญจรเนี่ยเขาจะอนุโลมให้เฉพาะ ราษฎรนะครับ
จุดเฝ้าระวังไฟป่า อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุย มีจำนวนกว่า 30 จุด ครอบคลุมพื้นที่กว่า 160,000 ไร่ เพื่อให้ชุดเคลื่อนที่เร็ว เข้าควบคุมไฟได้ภายใน 20 นาที เมื่อเกิดไฟป่าขึ้น ล่าสุดอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุย ก็ออกประกาศปิดป่าตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ถึง 30 เมษายน ยกเว้นเขตท่องเที่ยวและชุมชน
ในเขตนันทนาการที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว รวมถึงเขตที่อยู่อาศัยและที่ทำกินของพี่น้องราษฎรเนี่ยตรงนี้ก็จะยกเว้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการทำมาหากินเรื่องการเกษตร เรื่องการเข้าออกพื้นที่ของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ยัง ปฏิบัติได้ตามปกติ แต่ในเส้นทางอื่นๆนะครับ ซึ่งดอยสุเทพ-ปุยเนี่ยมีเส้นทางเดินป่า เส้นทางศึกษาธรรมชาติ รวมถึงเส้นทางลำลองนะครับ อยู่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะก็ตอนนี้เรางดเว้น
ปีที่ผ่านมา อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุย เกิดไฟป่า สร้างความเสียหายกว่า 10,000 ไร่ มีจุดความร้อนรวม 199 จุด ยุทธการเสือเฝ้าป่าที่เน้นการลาดตระเวนและส่งกำลังเข้าประจำจุดเสี่ยง จึงเป็นมาตรการเชิงรุก เพื่อควบคุมไฟป่าและจุดความร้อนให้ลดน้อยลงไม่ต่ำกว่า50%พยุงศักดิ์ศรีวิชัย Thai PBS รายงาน